ความเหมือนที่แตกต่างการเช็คเพชรภายในหนึ่งนาทีนะคะ ด้วยเครื่อง Diamond Detection ค่ะ ตอนนี้นะคะจะมีตัวอย่างเพชรแท้เพชรปลอมนะคะ แล้วก็มอยซาไนท์ให้ดูนะคะทุกคนนะ การที่เราใช้เครื่องนี้นะคะ มีประโยชน์มากๆนะคะ ในการตรวจนะคะ ได้อย่างรวดเร็วนะคะ รวดเร็วเลยแค่จิ้มลงไปนะคะ บนหน้าพลอยนะคะ แบบเป็นระนาบแบบนี้นะคะ ตั้งๆแบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถทราบได้เพียงหนึ่งวินาทีเท่านั้นนะคะนะและก็เครื่องนี้นะคะ บอกก่อนมันตรวจเพชรแท้เพชรปลอมได้แบบแม่นยำใช่ป่ะ แล้วก็รวดเร็วนะคะ แต่ว่ามันไม่สามารถแยกมอยซาไนต์ออกจากเพชรแท้ได้ เพราะว่ามันนำความร้อนเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนความเหมือนที่แตกต่างในการซื้อเพชรนะคะ ตอนนี้ถูกต้มไปแล้วหนึ่งนะคะ ต้มไปแล้วหนึ่งคืออะไรนะ เดี๋ยวมาดูใบ cer ก่อน ถ้าเป็นใบ cer จี ไอ เอ นะคะ มันจะเขียนว่า จี ไอ เอ เนาะ แล้วก็จะมีโลโก้ของ จี ไอ เอ นะคะ แล้วก็แถบตรงนี้ค่ะ จะเป็นออกสีอ่าน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แล้วก็อันนี้ของเราจะเป็นเป็น cer พลอยนะคะ มันจะเป็นทรงแบบนี้ค่ะนะ cer พลอยเป็นมรกตนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ เขาบอกว่าเป็นใบ cer นะคะ Moissanite Report นะ นี่ มันจะแบบว่า จี อาร์ เอ โลโก้ของเขาก็คล้ายๆกันใช่ป่ะ แล้วข้างล่างก็จะเป็นรูปทรงเพชรเหมือนกัน แล้วมาดูด้านหลังกันค่ะทุกคน นี่ ด้านหลังนะคะ ถ้าเป็น จี ไอ เอ นะคะ มันจะบอกว่าแบบนี้ค่ะ Gemological Institute of America นะคะ แล้วก็มีสาขาของเขาต่างๆนานาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านล่างก็เขียนแบบนี้นะคะ ส่วนนะคะ จี อาร์ เอ เขาจะบอกว่า Global Gemological Research นะคะ นี่เห็นไหมแล้วก็สาขาของเขาก็ใกล้เคียงคล้ายกับ จี ไอ เอ มากเลยนะคะ ด้านล่างด้านล่างก็แบบฟอร์มคล้ายๆเหมือนกันเด๊ะๆโอ้โหทำไมมันเหมือนกันขนาดนี้นะคะ ทุกคน แล้วใบ cer ของเขาก็จะออกมาคล้ายๆกันแบบนี้นะคะ เนี่ยเราก็แบบอาจจะสับสนวุ่นวายนะคะอาจจะไม่รู้ว่าเออของแท้มันเป็นยังไงนะอ้าวของแท้ของเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะเป็นแนวยาวแบบนี้ค่ะ นี่จะมีรายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ นี่ จะมีทั้งรูปนะคะ แล้วก็รายละเอียดนะคะ อันนี้จะเป็นใบ cer แบบเต็มนะคะ แบบเต็มนะคะถ้าแบบแบบถ้าเป็นแบบย่อจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบเต็มจะราคาสูงกว่านะคะอ่าเขาก็มีค่ะแบบเต็มนะคะจัดเต็มค่ะทุกคนเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้โหแบบนี้นะคะ จัดเต็มแบบนี้เลยมีทั้งอะไรบ้างนะคะ shape cut measure นะคะ measurement นะคะ carat weight นะคะนี่จะเป็นอะไรสีดีใช่ไหม วี วี เอส วัน ด้วยนะคะ นี่ excellent ค่ะสองกะรัตนะคะ จะเป็นเม็ดนี้เม็ดนิ้วชี้ที่เราใส่ให้ดูนะคะ จะเป็นมอยซาไนท์เขาบอกอย่างนั้นนะเนี่ยค่ะ เป็นอ่านี่นะคะ รายละเอียดต่างๆ แล้วนอกจากนี้เขาจะมีนะคะ มีเป็นการ์ดแบบนี้ค่ะ จี อาร์ เอ อย่างนี้นะคะ นี่โอ้โหแบบน่าเชื่อถือมากเลยนะคะ จัดมาเลยเราอยากรู้ว่าอ่ะเพชรแท้ไหมหรือปลอมนะคะใช้เครื่องนี้ก่อนนะคะ Diamond Detection นะ จิ้มเข้าไปค่ะ เห็นปะ จิ้มเข้าไปเลยนะคะ ก็อันนี้คือเพชรแท้ที่เรามีนะคะ ส่วนเพชรที่ซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมอยซาไนท์เนาะ มอยซาไนท์บอกแล้วมันไม่ใช่เพชรแท้ก็คือเพชรปลอมใช่ป่ะ เวลาจิ้มอะตอน part แรกที่เราบอกใช่ป่ะ มันต้องดังติดติดนะคะ มันต้องนำความร้อนเหมือนกับเพชร แต่อันนี้ดู นำความร้อนไหม นำความร้อนไม่ถึงนะคะ ฉะนั้นไม่ดังเหมือนเพชรนะคะ ถ้าดังเหมือนเพชรมันจะดังอย่างนี้ นะ มันจะดังเป็นตัวสีแดงขึ้นไปตรงนี้ค่ะ เห็นไหม ดังสุดขึ้นไปแบบนี้นะคะ มันจะเสียงดังเลย แต่อันนี้ค่ะ จิ้มแล้วเหลืออยู่แค่สีเหลืองนะคะ แค่นี้เองนะคะ จิ้มแล้วอยู่แค่สีเหลือง ฉะนั้นนะคะ เฮ้ย เขาบอกว่าเป็นมอยซาไนท์อ่ะ แต่มันไม่ใช่มอยซาไนท์ไงทุกคน แล้วทำไมต้องปลอมด้วยนะคะ เพราะว่ามอยซาไนท์นะคะ มันสามารถ ดูมันเหมือนเพชรเลยนะคะ แล้วก็เวลาตรวจที่เครื่องนี้มันสามารถแยกไม่ออกไง ฉะนั้นนะคะ ราคาของเขาก็ค่อนข้างสูงด้วย แล้วทำยากด้วยนะคะ มอยซาไนท์มันก็เลย เนี่ยปลอมมาไง อันเนี้ยที่ซื้อมาสรุปไม่ใช่มอยซาไนท์นะคะ เป็นเป็นเพชรปลอมแบบอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นกราฟรามานให้ดูข้างล่างเลยนะคะ กราฟมันจะเหมือนกับ ซี แซด เลยเด๊ะๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจ ซี แซด ด้วยกัน ซี แซด จะเป็นเม็ดนี้ค่ะนะคะ เม็ดนี้นะ เรามาตรวจเลยนะคะว่า เม็ดนี้นะคะ กราฟมันจะเออไม่ใช่กราฟ เนี่ยมันขึ้นไหม ขึ้นประมาณนี้ค่ะ เห็นปะ ขึ้นประมาณเขียวนะคะ เนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะคะ ฉะนั้นนะคะ มันอาจจะเป็น ซี แซด นะคะ แต่เอามาหลอกขายเป็นมอยซาไนท์ไงทุกคน ฉะนั้นทุกคนเวลาซื้อนะคะ ต้องดูให้ดีนะคะ ดูให้ดีไม่พอนะคะ ต้องเอาเครื่องไปตรวจหรือว่าต้องเอาเข้าแลบเท่านั้นนะคะ อันเนี้ยเห็นปะ ใบ cer ก็มี cer แข็งก็มีนะคะ แล้วก็รายละเอียดข้างในก็มีนะคะ เนี่ยมีเป็นวงแบบนี้ด้วยนะคะ สรุป ไม่ใช่มอยซาไนท์ เป็นมอยซาไนท์ปลอมนะคะ ไม่ใช่มอยซาไนท์อีกนะคะ เห็นปะ ขนาดของปลอมก็ยังปลอมซ้อนปลอมไปอีกนะคะ มันทำให้แบบนะคะ ทำให้เราแบบตรวจยากเข้าไปอีกนะคะ ฉะนั้นคนที่ไม่มีความรู้นะคะ ก็ต้อง ก็ต้องแบบ ต้องต้องทราบนะคะ ว่าของจริงมันเป็นยังไงนะ ของจริงจะเขียนว่า จี ไอ เอ จะเป็นจะเป็น Cer Certificate จาก Lab จี ไอ เอ นะคะ อันนี้จะเป็น เขาบอกว่า จี อาร์ เอ นะคะ แต่ lab นี้มีตัวตนหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ไม่ทราบเหมือนกันนะ เห็นเขาบอกว่ามีที่กรุงเทพด้วยนะคะ เห็นไหม นะ แล้วก็ตรวจออกมาแล้วนะคะ เนี่ย มันไม่ใช่มอยซาไนท์นะทุกคนเห็นปะ มันเป็น cer มอยซาไนท์แต่มันไม่ใช่มอยซาไนท์ นะคะ ตามนี้นะคะ ถูกต้มไปแล้วนะคะ นี่ วงนี้นะคะ สองกะรัตเห็นปะ ความสวยเหมือนใกล้เคียงกัน ประกายเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนเหมือนเพชรเลยนะคะ ฉะนั้นเราดูไม่ออกนะ ถ้าใครสนใจวิธีการตรวจเพชรนะคะ แบบแม่นยำง่ายนะคะ แล้วก็สามารถตรวจได้ด้วยตัวเองนะคะ เรามีคอร์สสอนนะคะ ทั้งเพชรทั้งพลอยนะคะ ทักเข้ามาได้เลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ